นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ด้วยความร้อน อือหือ น่าทานมากนะครับผม ดูชัดๆดูชัดๆเห็นไหมฮะสีสัน ขนมไส้ลูกเกดนะครับผม โอ้โหสีสันสวยงามจริงๆฮะ บอกได้เลยครับผมเห็นไหมลวดลายอ่าลายขึ้นแบบนี้เพราะใช้กรรไกรนะฮะ ที่ใช้กรรไกรตัด หนีบ น่าทานนะครับผมไปลองทำทานดูนะครับผม ง่ายๆเลยครับเทคนิคถ้ารู้สูตรตีแป้งนะฮะ รู้สูตรตีแป้งใส่ไส้อะไรก็ได้นะไส้ฟักทองไส้ ขอจะใส่ไส้ เป็นผลไม้ นะไปเคี่ยวผลไม้พวกฟักทองพวกเผือก ถั่วดำอะไรได้หมดนะฮะสวย นี่เห็นไหมฮะ โอเคครับผม อันนี้คลิป คลิปสองนะครับผมที่ต่อจาก การปั้นการห่อและวิธีการตัดกลีบ ตัดกลีบด้วยกรรไกร นะฮะสวยงามจริงๆ ยังไงก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ